นะกสิกรรมไร้สารพิษของจิตอาสารพสตที่กาฬสินธุ์นะอ่าเดี๋ยวซิหมออนามัยเรานะ ทำอะไรอะไรที่ไหนกันบ้างนะ <coughs> ก็หมออนามัยก็ทยอยแจ้งข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะวันก่อนก็อ้าวรพสตท่าไคร้ วันนี้ก็มีอีกนะแจ้งข้อมูลว่าโอ้หลายที่เหมือนกันนะช่วยกันทำเหมือนกันนะ การบำเพ็ญประโยชน์ที่ได้ทั้งสามเรื่อง ของแก่นชีวิตธรรมะสุขภาพนะ กสิกรรมไร้สารพิษนะทำในรพสตโดยจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมที่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะนี่หมออนามัยเราก็ช่วยกัน มีรพสตนะบ้านโนนทันบ้านโคกประสิทธิ์บ้านน้องบัวบ้านโนน โนนศิลาเลิงนะบ้านโนนเขา นะ นะนี่จังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์ที่เดียวป่ะเนี่ยหรือว่า อ่าละกาฬสินธุ์อย่างเดียวเลยอ๋ออ้าวเนี่ยตอนนี้กาฬสินธุ์รายงานเข้ามานะปลูกผักไร้สารพิษแจกจ่ายเป็นอาหารของเจ้าหน้าที่ในรพสต ถ้าเหลือก็ขายเป็นรายได้นะอ่าดีนะเนี่ยก็ เนี่ย อันนี้รพสตโนนศิลาเลิงนะก็ทำ ผักไร้สารพิษดีนะอาจารย์ว่าโอ้ยุคนี้ดีจังเลยนะ เนี่ยทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงกันในรพสตเลยเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านอันนี้นะรพสตบ้านโคกประสิทธิ์อันนี้คือบ้านโคกประสิทธิ์นะอำเภอฆ้องชัย นี่แหละเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านหนึ่งเราก็ได้พึ่งตนด้วยนะได้พึ่งตนด้วยแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านด้วย นะเป็นพลังเป็นพลังสันนิธานให้กับประชาชนให้กับอสมให้กับประชาชนเป็นเรื่องที่ดี นี่ก็บ้าน เนี่ยสวนครัวหนองบัวพอเพียงนะรพสตหนองบัวนะอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะเนี่ยโอ้ใจก็ชื่นใจเนาะพี่น้องเรา นะหมออนามัยนะจิตอาสาเราก็ช่วยกันนะ หมออนามัยก็ปลูกพืชไร้สารพิษเอามาใช้ถูกสมดุลร้อนเย็นอีกโอ้อย่างดีเลยนะ ไร้สารพิษเอามาใช้ให้ถูกสมดุลร้อนเย็นก็จะดีอันนี้อนามัยโนนทันนะรพสตโนนทัน นะอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ดีมากเลยนะ เนี่ยพึ่งตัวเองได้ด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยให้เป็นตัวอย่างที่ดี อันนี้รพสตบ้านโนน โนนขวาวเขียนวัน โนนขวาว นะอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกันโอ้ฆ้องชัยเนี่ยมาแรงนะคอนฆ้องชัยนะอ้าวเดี๋ยววันหน้ามีที่ไหนที่ไหนอีกส่งเข้ามาได้เด้อแม้ไม่ใช่แม้ไม่ได้เป็นจิตอาสาพวทก็ส่งได้นะพี่น้องรพสตที่ไหนที่ไหนที่ทำนะทำกันก็ส่งมาได้นะส่งข่าวคราวกันมาเป็นตัวอย่างที่ดีนะที่เราควรจะได้ส่งเสริม นะ ส่งเสริมกันให้กำลังใจกันเป็นพลังสันนิธานพลังเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามทำตามก็จะเกิดประโยชน์ขึ้นนะนี่แต่ละท่านแต่ละท่านก็ดี นะ ทีนี้ก็ดีกสิกรรมโดยจิตอาสาลำพูนนะ รายงานทำกสิกรรมนะนี่พูดถึงพูดถึงรพสตทำนี่นะทำพืชไร้สารพิษอย่างนี้นี่ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะ ได้ร่างกายที่แข็งแรงก็เป็นงานสุขภาพโดยตรงเลยนะ จริงๆนะประเทศไทยเนี่ยจะก้าวหน้าที่สุดในโลกเลย งานกสิกรรมไร้สารพิษนี่ นะเป็นงานสุขภาพโดยตรงเลยนะสุขภาพโดยตรงเลยไร้สารพิษทำให้แข็งแรงอ่ะ แล้วก็ได้เศรษฐกิจไปด้วยอ่ะใช่ไหมได้สองอย่างเลย ชัวร์ๆนี่นึงได้สุขภาพที่แข็งแรงลดโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวนี้ก็มีงานวิจัยออกมาเยอะแยะว่าพืชไร้สารพิษช่วยลดโรคได้ทุกโรคเลย นะแล้วก็นั่นแหละทำให้แข็งแรงอายุยืนเป็นงานสุขภาพโดยตรงเลยได้เศรษฐกิจด้วยนะเศรษฐกิจดีขึ้นไปอีกก็ ทำให้ใจสบายขึ้นไปอีกเนาะเศรษฐกิจดีประหยัดพึ่งตัวเองได้ประหยัดใจก็สบายขึ้นไปอีกเป็นงานสุขภาพจิตเป็นในตัวเนาะสุขภาพจิตก็ได้สุขภาพกายก็ได้ก็สบายใจก็แข็งแรงขึ้นไปอีกนะอย่างเงี้ยดีมากเลยแหละเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษนี่ เป็นสิ่งสำคัญเลยจะทำให้ใจก็เป็นสุขกายก็แข็งแรงเศรษฐกิจก็ดีนะได้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลคนอื่นด้วยเป็นไงโอ้เอาสิ่งดีไปเอื้อเฟื้อเกื้อกูลคนอื่นเป็นกุศลเลยเนาะเออเป็นกุศลในชีวิตเลยเป็นวิบากดีเลยอย่างนั้นน่ะ อันเนี้ยดี นะเป็นวิบากดีเลยโอ้ครบงานสุขภาพจิตสุขภาพกายเลยแล้วก็สุขภาพของเศรษฐกิจด้วย <laughs> เศรษฐกิจก็ดีด้วยคนเกื้อกูลกันก็เป็นมิตรต่อกันเป็นงานที่สังคมสิ่งแวดล้อมก็ดี สิ่งแวดล้อมก็ดีไร้สารพิษสังคมก็ดี คนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน เนี่ยนะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย นะเนี่ยตอนนี้นะทาง นะ ทางหมออนามัยนี่ก็เริ่มเข้าใจกันแล้วนะทางกระทรวงสาธารณสุขเริ่มเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น นะ เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเพราะมันสัมพันธ์กันน่ะนะ สัมพันธ์กันกับสุขภาพอย่างยิ่งเลยกับเศรษฐกิจเลยเดี๋ยวนี้เริ่มเข้าใจมากขึ้นประชาชนเข้าใจมากขึ้น ช่วงแรกๆอาจารย์โอ้ยี่สิบปีก่อนนู่นนะอาจารย์ปลูกที่อนามัยเขาหาว่าเป็นบ้านะช่วงแรกๆนะ นะอะไรว่าหมอมันไปนั่งจ่ายยาปลูกผักอยู่เนี่ยนะอาจารย์ก็ไปปลูกผักปลูกสมุนไพรนะจ่ายเหมือนกันแล้วนะคนไข้มาก็ไปจ่ายคนไข้เบาหน่อยปลูก คนไข้เบาหน่อยก็เดินออกไปข้างอนามัยปลูกปลูกที่อนามัยนั่นแหละปลูกผักเข้าไปปลูกสมุนไพรเข้าไป ว่าไม่เขาว่าเป็นไงนะเอ๊น่าจะไปอยู่กระทรวงเกษตรนะเขา โอ้มันก็สัมพันธ์กันนะเนาะกระทรวงเกษตรกระทรวงสาธารณสุขก็สัมพันธ์กันมันจะไปแยกกันขาดยังไงเล่า นะแม้แต่กระทรวงเศรษฐกิจก็ยังสัมพันธ์กันเลยใช่ไหมมาสัมพันธ์กันหมดแหละนะอะไรที่ปัจจัยเสริมหนุนกัน อาจารย์ก็ไปทำ ทำหมดแหละนะรักษาโรคก็รักษาคนไข้มาแล้วก็รักษานะเอ่อหัวแตก อะไรมาก็เย็บ เลือดสาดมาก็เย็บป่วยมาก็จ่ายยานะ จ่ายเหมือนกันตอนอยู่อนามัย จ่ายยาไปนะเย็บแผลไปอะไรไปเข้าน้ำเกลือไปก็ทำไปหมดแหละนะ คนไข้อะไรที่เรารักษาได้เราก็ทำรักษาไม่ได้ก็ส่งต่อนะอยู่บออนามัยก็ทำอย่างนั้นเล่จะก็รู้สึกว่าแม่เอาแต่จ่ายยาอย่างนี้ตายอย่างเดียวนะไม่มีอาหารไร้สารพิษกินเราก็จะตายเหมือนกันนะ เราก็จะตายนะคนไข้ก็จะตาย มันก็ต้องทำอ่ะนะ อาหารไร้สารพิษจะทำให้แข็งแรงอาจจะก็บุกเบิกเลยนะทำแรกๆเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวนี้ยี่สิบปีผ่านไปนี่เข้าใจมากขึ้นนะเนี่ย ยี่สิบปีผ่านไปเข้าใจมากขึ้นนะเดี๋ยวนี้นะรพสตต่างๆปลูกแล้วพืชไร้สารพิษ อาจารย์ทำไปจนถึงเอาพืชไร้สารพิษมารักษาโรคอะคิดดูสิ ทำไปจนพัฒนามาเป็นการแพทย์วิถีธรรมเลยจนจบปริญญาเอกเลย คนไม่เข้าใจนักนะเรียนมันปริญญาโทปริญญาเอกเลยเอาไปวิจัยระดับปริญญาโทปริญญาเอกเลยเอาพืชไร้สารพิษมารักษาโรคอะนะเอาพืชไร้สารพิษมารักษาโรคเอาธรรมะมารักษาโรคโอ้โหรักษาคนไปกว่า สามแสน คนทีนี้ พา นะจิตอาสาช่วยผู้คนไปกว่า สามแสน ท่าน ช่วยไปกว่า สามแสน คนน่ะ แล้วก็โรคทุกโรคก็ลดลงได้จริงอ่ะนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดีขึ้นอ่ะโรคต่างๆลดลง นะสุขภาพดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออเนี่ยนะแต่ว่าเนี่ยหมอวงหมออนามัยนะเนี่ยเออ จิตอาสาเราเข้าท่าเหมือนกัน เนี่ยตะลุยนะโอ้โหรักษาโรคของแม่โกดเนี่ยหายไปหลายโรคเลยเหมือนกันนะ นะ แม่เป็นตะบรุกี่โรคนะไตวายบ้างเบาหวานความไอ้ความดันไขมันอะไรตับอักเสบอะไรต่างๆนะโอ้หลายโรคเหมือนกันนะรักษาหมอวงก็ใช้รักษาโรคของแม่แทนที่จะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วก็โอ้โหโรคหายแล้วก็อายุยืดไปได้จนแปดสิบกว่าปีแม่โกดถึงได้เสียชีวิตนั่นนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ยืดอายุไปได้เยอะทีเดียว นะก็ขยายไปสู่ตรงนั้นตรงนี้ไป นะดีนะตอนนี้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วอาจารย์ก็รู้สึกเออชื่นใจที่ที่กระทรวงสาธารณสุขเข้าใจมากขึ้น แต่ก่อนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะเอาแต่จ่ายยาอย่างเดียว เอาแต่จ่ายยาอย่างเดียวเลยเป็นหลักเลยโอ้จะกระจายเป็นคนไข้ก็มาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจ่ายยุกจ่ายยาก็มาซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนั้นนะหายบ้างไม่หายบ้างบางทีก็หายไปชั่วคราวก็มาอีกแล้วหายไปชั่วคราวมาอีกแล้วนะ เอ๊ะไม่ขาดสักทีหายไม่ขาดหลายอันเอาไปมาจ่ายยาไม่หายเลยก็มีโรคแทรกซ้อนเพียบเลย เราก็เอ๊ะไม่รู้จะทำไงนะ ก็ศึกษานี่แหละศึกษาธรรมะศึกษา การแพทย์แผนต่างๆแผนไทยแผนทางเลือกแผนพื้นบ้านก็เอ๊ะเขาใช้พืชไร้สารพิษนะรักษาโรคก็พัฒนาขึ้นมาศึกษาธรรมะต่างๆเศรษฐกิจพอเพียงบุญนิยมปลูกพืชนี่แหละว่ารักษาโรค ก็เลยปลูกที่อนามัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วอาจารย์ปลูกเต็มอนามัยเลยนะประมาณยี่สิบปีแล้วปลูกเต็มอนามัยแล้วก็ใช้รักษาโรคนะ นะใช้รักษาโรคตัวเองนี่แหละก่อนเพื่อน <laughs> เออนะใช้รักษาโรคมันก็รักษาโรคคนไข้ไปยี่สิบกว่าปีที่แล้วนู่นนะ ตะลุยมาตั้งแต่นู่นนะทีแรกเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจช่วงหลังมาเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นกันให้รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะอาจารย์นะ <laughs> ข้าราชการสาธารณสุขดีเด่นข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะได้รางวัลไปเลย นะได้โอ้โหเข็มคุดทองคำเลยนะ นะจากนายกรัฐมนตรีเลยนะ <coughs> แล้วก็ช่วงหลังมาก็เข้าใจมากขึ้นอาจารย์ก็ทำปริญญาโทปริญญาเอกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โหพาพี่น้องจิตอาสาที่นี่มีจิตอาสามาร่วมกันช่วยคนกว่าสามแสนท่านเลย เดี๋ยวนี้ดีเริ่มเข้าใจมากขึ้น เริ่มเข้าใจมากขึ้นสุขภาพก็จะได้ทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายเศรษฐกิจก็ได้นะโอ้โหสังคมสิ่งแวดล้อมก็ดีสิ่งแวดล้อมน่ะดีอยู่แล้วไร้สารพิษออกซิเจนเยอะไร้สารพิษนะ ก็ช่วยกำจัดมลพิษต่างๆพืชนี่ช่วยกำจัดมลพิษต่างๆนะคาร์บอนไดออกไซด์อะไรเงี้ยพืชก็ช่วยกำจัดสร้างออกซิเจนให้คน อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็คนก็แบ่งปันเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันก็โอ้ดีไปเลย นะก็กลายเป็นสังคมที่อบอุ่น นะ แล้วก็มีธรรมะ นะชำระกิเลสได้ด้วยนะลดโลภโกรธลงไป นะแบ่งปันเกื้อกูลกันไปก็อยู่กันอยู่เย็นเป็นสุข นะ แต่ก่อนก็เรียนอาจารย์เรียนมานะสุขภาพแผนปัจจุบันเนี่ยนะแพทย์แผนปัจจุบันเขา จ่ายยาเป็นยาว่างั้นนะมีจิตอาสาบอกแพทย์แผนปัจจุบันจ่ายยาเป็นยาพวทใช้อาหารเป็นยา <laughs> นะทำกสิกรรมไร้สารพิษเป็นยานะ ก็เป็นเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายของสุขภาพและทุกอย่างที่ดีงามงั้นอ่าก็ใช่นะพี่น้องแสดงความเห็นกันมา บางครั้งบางคราวก็ได้ใช้อยู่ยาเคมีก็เอ้ามันจำนนก็ได้ใช้บางครั้งบางคราวมันก็เหมาะควร นะแต่บาง แต่ว่า หลักใหญ่เลยนี่เราพึ่งตัวเองได้เป็นส่วนใหญ่ <coughs> ด้วยอาหารด้วยสมุนไพร นะ ด้วยธรรมะโดยวิธีการปรับสมดุลร้อนเย็นที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เราก็พึ่งตัวเองได้ ถ้ามันจำเป็นจริงๆเราก็ใช้หยูกใช้ยาเคมีช่วยนะนั้นถ้าจำเป็นก็ใช้ไป นะอันนั้นก็เป็นจะเป็นส่วนน้อยแล้วถ้าเราพึ่งตัวเองได้มากนะ อ่านี่แหละ ทีนี้ก็เนี่ยจิตอาสาของลำพูนเราทีนี้กสิกรรมโดยจิตอาสาลำพูนนะรายงานการทำกสิกรรมจิตอาสาลำพูนวันอังคารที่สิบเก้ามกราคมหกสี่ นะต้นกล้าจะนำขึ้นดอยบอกรอโตอีกสักพักนะต้นกล้าเดี๋ยวจะ ให้โตสักพักจะนำขึ้นดอยนะอีกสักพักประมาณ สี่ห้า วันว่างั้นนะ มีสวนงอกแล้วและกำลังแยกต้นกล้าลงถาดกระถาง แยกผักกาดหัวคะน้าฮ่องกง ที่แยกช้าไปต้นเลยยืดว่างั้นนะ <laughs> ถ้าแยกช้าต้นมันจะยืดนะลงกระถางเป็น หยุมว่างั้นนะทีละสี่ห้าต้นเลย <laughs> มันแยกยากนะทีละสี่ห้าต้น ตอนนี้กำลังแยกแครอทเราเคยเจอนะไอ้ต้นเป็นเข็มนี่นะเราก็หว่านทีๆกันนะโอ้ขึ้นมาเป็นเข็มเลยพวกเราก็เลยเจียระไนเพชรกันทีละ ต้นทีละต้นทีละต้นทีละต้นเราเจอมาแล้วเราเจอมาแล้วนะหว่านทีๆนะ <laughs> หว่านทีๆโอ้แล้วก็ ขึ้นมากันเป็น เหมือนเข็มเลย <laughs> เลยค่อยๆแยกตอนนี้กำลังโตกำลังโตนะ ต้องหว่านห่างๆหน่อยนึงเขาจะได้เป็นต้นโตๆหน่อย นะต้นโตๆแล้วก็เอาต้องแยกให้ทัน แยกไม่ทันมันจะ มันก็จะเป็นเหมือนเข็มขึ้นมา กำลังแยกแครอทต้นเหมือนเข็มต้อง ต้องฝีมือเจียระไนต้นกล้านะ เออน่าแทนที่จะเจียระไนเพชรนะมาเจียระไนต้นกล้า เจียระไนต้นกล้าค่อยๆเอาไปหย่อนลงนะ นะ อาชีพใหม่จิตอาสาปลูกสลัดพร้อมทานนะนะโห นะ นี่มีภาพด้วยนะจิตอาสาลำพูนเรามีภาพด้วยเนี่ยนะ อ่าเนี่ยปลูกนั่นเนี่ยอันนี้ฮ่องเต้นะเนี่ยโอ้โห เมื่อไหร่จะได้กินฮองเฮามั้งนะ ฮ่องเต้นี่ฮ่องเต้นะ นะ แล้วจึงใช้มีประกาศฮองเฮาเนี่ยนี่นะ อันนี้อันนี้กวางตุ้งนะกวางตุ้งฮ่องเต้เดี๋ยวเธอเดี๋ยวมีกวางตุ้งฮองเฮา นะ <laughs> นี่ก็งอกแล้วก็นี่งอกอย่างนี้แล้วก็ลงถาดเห็นไหมที่ลำพูนทำ ก็นี่หนึ่งช้อนชาเนี่ยนะหนึ่งช้อนชา นะวิธีเพาะงอกก็นะใช้ ใช้เมล็ดผักประมาณหนึ่งช้อนชานะใส่ถุงแช่น้ำพอท่วมมัดปากไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนหรือประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง นะจากนั้นก็เอามาโรยในกระถางที่ใส่ดินดีรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็โรยกระถางก็ประมาณกระถางหกนิ้วนี่ถ้าเป็นกระถางหกนิ้วก็ได้ประมาณสี่กระถางเหมือนกันนะ หกนิ้วนี่ได้นะได้หกกระถางแล้วแปดนิ้วอ่ะสี่กระถางอ่าถ้ากระถางแปดนิ้วนะกระถางเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วนี่สี่กระถางนะถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วเนี่ย อ่าหกนิ้วนี่หกกระถางนะ โอ้ได้เยอะนะหนึ่งช้อนชานี่ได้ตั้ง หกนิ้วได้หกกระถางแปดนิ้วนี่สี่กระถางก็ได้นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะห่างๆกันหน่อย จะเวลาโตแล้วจะได้แยกออกใส่ใส่ กระถางเล็กกระถางเล็กนี่สี่นิ้วกระถางเล็กสี่นิ้ว เนี่ยแยกใส่กระถางเล็กได้สี่นิ้วใครไม่มีกระถางก็ใช้ถุงก็ได้ถุงพลาสติกที่เขาทิ้งๆนั่นก็ได้ใช้กระมงกระมังก็ได้ทั้งนั้นแหละใช้อะไรก็ได้นะก็ไปดูเอาว่าเราจะใช้อะไร นะ ประยุกต์เอากระสอบก็ได้ นะ มันก็ใช้ได้ประยุกต์ได้ทั้งนั้นเลยเนี่ยจิตอาสาช่วยกันนะแยกลง นะนี่นะอันนี้อันนี้สี่นิ้วอันนี้นะถ้วยสี่นิ้วกระถางสี่นิ้วเล็กๆนี่สี่นิ้ว นะ อ่าอันนี้ถาดถาด แยกลงถาด อ่าแยกลงถาดกัน อ่า อันนี้เขาเรียกถาดมีขาเหรออันนี้นะ อ๋อคิดถาดมีขาตั้ง ตอนเนี้ยถาดมีขานี่นะเออแล้วก็ขาหนึ่งเขามีกี่นิ้ว <coughs> แซวไปงั้นแหละ <laughs> อ่าเนี่ย ต้นกล้าถ้าลงหน้าเนี่ยแยกต้นกล้าช้านะต้นมันยืดนี่ต้นกล้าถ้าแยกช้าปุ๊บมันยืด <laughs> เออยืดมันถั่วงอกเลยถ้าแยกช้าจะเป็นอย่างนี้นะก็เล่าให้ฟังนะบางทีคนเราก็ไม่ทันเนาะ ไม่ทันมันก็เราต้องมีการงานหลายอย่างก็ไม่ทัน ก็แยกกันช้านี่โอ้ผักสลัดพร้อมทาน โอ้ปลูกใส่กระถางใหญ่แต่พร้อมทานเลยนะ ปรุงดินดีๆเนี่ยใส่กระถางใหญ่นี่ก็จบเหมือนกันนะ ปรุงดินดีๆใส่กระถางใหญ่นี่ก็โอ้โห พร้อมทานเลยดีนะเนี่ยที่ลำพูน ใส่กระถางใหญ่ก็พร้อมทานได้เลยนะเนี่ยเห็นไหม เออที่ดีเหมือนกันเนาะโอ้นะเอาไว้ทานเอาไว้แจกจ่ายเจือจานกัน นะ นะก็ดีนะเอาอนุโมทนาด้วยทางลำพูนเห็นว่าทางวันนี้เห็นว่าทางเอ่อทางแพร่นะทางหอมบุญก็จะเอาเสบียงมาส่งอีกนะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมาเติมเต็มกันนะก็ดีนะ มา แบ่งปันกันนะ มาเติมเต็มมาเสริมหนุนกันมาทำบุญทำทานนะที่ว่าทำทำทานกันมาแบ่งปันกันนะนะ นะเอามาแบ่งปันมาทำกุศลนะมา เติมเต็มให้กันก็ดีนะอนุโมทนาพี่น้องทางแพร่ ทางลำพูนทางหลายๆที่นะหลายๆที่ใครมีอะไรก็ทำที่เราทำได้นะ มีอะไรเราก็ทำที่เราทำได้นั่นแหละ นะ ก็มีข่าวต่อไปก็เป็นการศึกษาสถาบันวิชารามนะพร้อมใจทำการบ้านรายการอริยสัจนะขจัดมาร